ไหนมา
เนี่ยเดี๋ยวนี้อุปถัมภ์
เขามันจะเล่าอ้วนฟัง
เออมันมีความจริงแล้ว
เออ
เดี๋ยวนี้อุปถัมภ์
เอาโลโลโล
Yes. เส้นสะบักจมเนาะเพิ่นว่าไหลติด
ไหลติดแต่มันจะ
เส้นสะบักนี่มันก็ทำไหลติด
อีส้มไอ้แม่ไปหา
แล้วก็เวลาอยู่อ่ะชอบย่อตัวทอนทอสวนตรง
นะกะ อีส้มไอ้แม่ไปฮื้อแม่ กิ่งแก้วเนี่ยตอนแรกอะ เจ็บนักไม่ติกอะ ก็อีแม่ก็บ่ฮู้ก็นึกมันจะหายไปเรื่อยๆก็ไปหามันอยู่อะมันไปมันนี่เนาะ มันนี่บ่ใครเป็นกวดเอ็นจมบ่ใครเป็นว่า
จ้ะ สอนแล้ว
มันบ่ได้มันว่า เนี่ยลูกมันยังได้ลูกมันก็มาหาตัวเนี่ย
มันเกี่ยวกับใจ
เนาะ น้องบิวก็มาหาตัวนี่ละเจ็บก็มาหาแม่ครูปุ่นว่า
เกี่ยวกับใจ
มันเคย
ใจบ่ฮัก
มันเคยไปเนี่ย
แก้อาการ
มันเนี่ยที่ประคำนี่มันก็
ถ้าเขาฮักแก้อาการมันก็ได้อยู่
เออถ้าใครเอาหู้สึกหู้อย่างอันอีนะ
เขียนลงนั่น
ปล่อยละตรงเต็งละ บ่เก่งอย่างเสียเอาเต็มที่เอา ในหน้าลงหูเนาะเป็นเนี้ย
เนี่ยก็ถ้าสมมติพาตาได้แล้วมาเอาเนี่ยนี่ไปด้วย
เออกะ <laughs>
การแก้อาการ ถ้าเขาแก้แล้วก็คลายก็บ่ได้นะ
เนี่ย หน้าลงหูเนาะเป็นอย่างไรถ้านอนมุบย้อนมันได้ก้มเมินมันได้
ได้หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกนะปวดลำคอบ่ดะ
ลำคอ
เอออีสบายอยู่เจ็บก็อดอด
โอ้
หายหาย เจ้าป่อนายแม่
จะแง่แห้งแล้วเนี่ย
เออกันนะ เนื้อหนังเขาด้วยอะเปิ้นมาแห้งอีโซว่าอีแม่เปิ้นจะแย่แห้งแต่อีแม่เจ็บอะมันบางก็อย่างมูอีเฮ้ยอี
แขนเกี่ยวกับเส้น นะ เส้น ตัวเนี้ยหรือปุ่นนี่เดี๋ยวนี้
เดือเปิ้นก็เส้นนะนะโอ้ยโอ้ย โอ้
เนี่ยเส้นเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เอาเส้นนี้วันนี้
นะมันเจ็บห้อยมือกับตั้นนั่นน่ะกับนะ
นั่นได้เคลียร์แต่
มันก็ยังเจ็บเนาะ ละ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  โอ้
นี่ยังเอานี่มือน่ะเอาเปิ้มศอกนะ
ท่านยังมือซ้ำให้เนาะ
แต่ยังอดเอาเพราะว่ามันเป็นเส้นไหลติด
ก็อดนะนะ โอ้ คนที่แอร์ได้ป๊อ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 ยนะ อันนี้เขาก็อดแต่ว่า
เปิ้นอดนะถ้าตัวเปิ้นมาโนดเขาก็เรียกหนูนะ
โอ้ยโอ้ยนะ เออละตอนนั้นแกน
นี่แม่นแล้วเนี่ย
อย่างหมอแต่ว่าอดเอาแม่อดอดอดก็อดแต่เอานะถ้าเจ็บยกมือเขายกมือเอ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียว เจ็บไปเจ็บหน้าเขี้ยวก็เจ็บไหนก็เจ็บเป็นยังไงอ่ะ
เขี้ยวนี่ถอดหมดไง ฮึดเลย
เออ มันเปิ้นฉีดยา โห หลายเข็ม
ฮะ เปิ้นฉีด
ฉีดกันเนี่ย
เออ
ฉีดยาหลายเข็ม
เออ
ละขมปากขมคอ แล้วมันนี่เจ็บ
นี่กี่เล่มมาล้ำเหลือหลายเข็ม
สองเล่มติดกั๋นอะ สามเข็มก็ฉีดอะ
โอ้
ตังนอกเข็ม ซื่อหิม
นี่มันเข็ม ความติดเนี่ย ความติดเนี่ย ดู
อันนอกเข็ม ตังนอก เดี๋ยว นอกในสองเข็ม
ใครเดินได้ปกติ แล้วข้างส้นตี๋นบ่ได้นะ
ถ้าได้นี่ดูต่างนวดแล้วเขาเนาะ
เวลาเขายืนเนี่ย มันจะสั่น
มันปวด
เออ คนเนี้ยได้แล้วหั้น แต่ข้างนี้เหนื่อยดู ดู
วันฮือ วันฮือวันหยัง มาเหมือนกั๋น
มันฮือมันต้องมาเดี๋ยว